ต้องบอกก่อนว่ามันอเนกประสงค์จริงๆนะครับขับดีมากเกาะถนนมากๆ Honda CR-V โฉมปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เบนซิน โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อ ตัวนี้เป็น ห้า ที่นั่งนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับเป็นสีบรอนซ์เงินยอดนิยมดูแลรักษาง่าย ไฟหน้าก็จะมี daytime ไฟตัดหมอกนะครับแม็กอลอยโรงงาน สิบแปด นิ้ว กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยว แล้วก็จะมีกล้องมองรอบคันนะครับ ข้างในต้องบอกก่อนว่าสวย luxury เลยนะครับ เบาะหนังไฟฟ้า ระบบก็จะเป็นไฟฟ้าแทบทั้งหมด พวงมาลัย multifunction จอโรงงาน ตัวนี้เป็นเครื่องเสียง Alpine เจ้าของเดิมใส่เพิ่มมา push start มีระบบ วี เอส ซี Eco Mode ระบบสั่งงานด้วยเสียงบลูทูธโอ้เยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้มีแอร์หลังด้วย เบาะสามารถปรับพับได้นะครับ ในส่วนของฝาท้ายด้านหลังจะเป็นไฟฟ้านะครับ มีกล้องถอยด้วยนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอด ประวัติดีมากๆ ซื้อสดก็ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ จัดได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดครบจริงๆครับเพื่อนๆคันนี้ป้ายแดงล้านกว่านะครับ วันนี้ไม่ถึงล้าน เจ็ดแสนกว่าบาทเท่านั้นเอง ใครได้ไปนี่ผมบอกว่าคุ้มมากๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับผมแมนเช่นเคยนะฮะ แล้ววันนี้ผมมีรถยนต์เข้าใหม่นะครับ มารีวิวนำเสนอเพื่อนๆนะฮะ เป็นเจ้าตัวนี้นะฮะ Honda CR-V นะครับ ตัวนี้โฉมปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เบนซินนะครับ ตัวนี้เป็นตัว โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะครับเพื่อนๆ คันนี้สวยยังไงดียังไง น่าใช้ยังไง แล้วใหม่ยังไง อย่าพาเพื่อนๆชมรอบๆกันเลยครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ เพื่อนๆก็จะเป็นหน้ากระจังโครเมียมนะครับ ใหญ่ๆแบบนี้เลยโลโก้ Honda ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะ ไฟหน้านะครับก็จะมี daytime นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ สเกิร์ตนะครับรังผึ้งเป็นแบบตัวใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ดูแลรักษาง่ายมากๆ เป็นสีที่ยอดนิยมเลยนะครับเพื่อนๆ แม็กอลอยนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กอลอยจากโรงงานนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นแม็กสิบแปดนิ้วนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ด้านหน้าเนี่ยปัดเป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ยางเนี่ยได้เป็นยางโยโกฮาม่าด้วยนะครับ ตัวนี้นิ่มมากๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมต่อนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็จะมีกล้องนะครับ กล้องมองรอบคันนะครับ แล้วก็บันไดล่างนะครับ อ่าสเกิร์ตนะครับ คิ้วครบหมดเป็นโครเมียมนะครับ นี่เลย โอ้โห ข้างในต้องบอกก่อนว่าสวยแบบสุด luxury เลยนะครับเพื่อนๆ เบาะหนังนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังไฟฟ้านะครับ เป็นแบบรูระบายอากาศนะครับ นั่งแล้วไม่ร้อนนะครับ แล้วก็ด้านคอนโซลเนี่ยก็จะเป็นสีดำตัดเป็นด้วยลายไม้นะครับ ตัวนี้เป็นสีเหมือนลายไม้สักนะครับ ส่วนตัวผมชอบสีแบบนี้มาก เพราะว่ามันดูคลาสสิกมากๆนะครับเพื่อนๆ อ่ะ แล้วก็ ในส่วนของห้องโดยสารนะครับ ด้านหลังนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันอเนกประสงค์จริงๆนะครับ แล้วก็ CR-V เนี่ยเวลาเดินทางไกลๆออกต่างจังหวัดเนี่ยขับดีมากเกาะถนนมากๆเลย ตัวนี้มีแอร์หลังด้วยนะครับเพื่อนๆ พรมก็จะเป็นพรมแบบตัดเข้ารูปนะครับเพื่อนๆ เบาะสามารถปรับพับได้นะครับ วางแขนวางอะไรได้นะครับ เพื่อนๆ วางแก้วกาแฟแก้วน้ำได้นะครับ ตัวนี้เป็นห้าที่นั่งนะครับ เพื่อนๆ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ แล้วก็ ในส่วนของฝาท้ายด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น ไฟฟ้านะครับเพื่อนๆ เครื่องยนต์ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็น i-VTEC สองจุดสี่ เบนซินนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับพับได้นะครับเพื่อนๆ นี่ฮะ นี่เลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าอเนกประสงค์มากๆ เพราะว่าตัวเนี้ยของ CR-V เวลาปรับพับแล้วเนี่ยมันจะเรียบ ขนของได้ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นเป็นแบบสายแคมปิ้งก็ได้นะครับ เพื่อนๆเอาฟูกปูได้เลยนะครับ ให้เด็กๆนอนได้เลย แล้วก็ในส่วนของ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวที่เก็บยางอะไหล่นะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้ยางอะไหล่น่าจะยังไม่เคยลงพื้นเลยนะครับเพื่อนๆรถเข้าศูนย์ตลอดประวัติดีมากๆ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวซับเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเสียง Alpine นะครับ เพื่อนๆจะอยู่ด้านหน้าเมื่อกี้ลืมให้เพื่อนๆดูนะฮะ ตัวนี้เจ้าของเดิมใส่เพิ่มมานะครับนี่เลย แล้วก็ฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้านะครับ มีกล้องถอยด้วยนะครับ เพื่อนๆตัวนี้ สปอยเลอร์นะครับ คิ้วเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับ สีต้องบอกว่าสวยมากๆคันนี้ส่วนตัวนะครับ ดูแลรักษาง่ายมากๆ เพื่อนๆท่านใดอยากซื้อสดก็ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้ ของเราจัดได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะครับ ซื้อสดก็ได้เรามีเล่มทะเบียนเลยทุกๆคันนะครับ ระบบก็จะเป็นไฟฟ้าแทบทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction push start เครื่องเสียง Alpine Eco Mode โอ้เยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆ มีระบบ วี เอส ซี ระบบสั่งงานด้วยเสียงบลูทูธจอโรงงาน Navigator ครบจริงๆครับเพื่อนๆคันนี้ใครได้ไปนี่ผมบอกว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าตัวนี้นะครับป้ายแดงล้านกว่านะครับ วันนี้ไม่ถึงล้านนะครับเพื่อนๆ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนกว่าบาทเท่านั้นเองจะพาเพื่อนๆชมในห้องเครื่องต่อเลยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับ ชมในห้องเครื่องต่อเลยนะครับ นี่เลย ห้องเครื่องแห้งแกลกเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะเป็นห้องเครื่องของ CR-V โฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับ ซุ้มโช้คด้านซ้ายขวาเดิมทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆท่านใดซื้อรถแล้วดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถกับร้านเชียร์ของเราได้เรามี warranty รับประกันหลังการขายให้เพื่อนๆนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ครบหมดนะ เอ่ยชื่อคำว่า CR-V เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเพื่อนๆที่ใช้เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าสมรรถนะดีนะครับ สมรรถนะดีมากๆ แล้วก็ CR-V เนี่ยตอนออกป้ายแดงไม่มีรุ่นไหนที่ต่ำกว่าล้านเลยล้านขึ้นทุกตัวนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเจนเนี้ยเป็นเจนที่แบบ ช่วงล่างดีแน่นมากๆนะครับ เพราะว่าคันเขาใหญ่ขึ้นนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดอยากเข้ามาดูรถ test drive ได้เลยนะครับ ที่ร้าน CheerAuto เราเปิดทุกวันแปดโมงครึ่ง ถึงหกโมงครึ่งทุกวันไม่มีวันหยุด ร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแค อยู่ห่างจากเดอะมอลล์บางแคประมาณ สาม กิโล หรืออ่าเราอยู่ห่างกับ สมาคมชาวปากใต้ประมาณสัก ห้าร้อย เมตรนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆมาได้ทั้งสองเส้นเลยนะครับ เส้นบรมเส้นเพชรเกษมได้หมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็ของเรามีหลายช่องทางนะครับ ช่อง YouTube Channel แฟนเพจ Facebook TikTok Instagram หรือเพื่อนๆท่านใดมาไม่ถูกก็โทรถามผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง เก้า สาม หนึ่ง นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วใช่นะครับ ก็ยังไงติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ผมขอฝากเจ้าตัว CR-V ตัวนี้นะครับไว้ให้เพื่อนๆทุกคนลองพิจารณาด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ